อ้าวขออนุญาตนะน้องนะขออนุญาตลงคลิปในเป็นวิทยาทานนะ ชื่ออะไรอ่ะ
หนุ่ยครับ
เออ <laughs> นี่เป็นคนแรกที่ถามนะอยู่ๆท่านถามชื่ออะไรก่อนเลยหนุ่ย ดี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 
ว่าดีทุกคนเนี่ยไม่เป็นไรโอ้โห
ดีทุกคน
จะให้พี่ทำอะไรอ่ะเป็นไร
พอดีเจ็บใต้ข้อพับครับ
อ๋อมา เป็นไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูให้
ก็เปิดประตูไปดูว่าเห็นรถ
นี่ ทำไมของเรามันผูกพันเกี่ยวกับแมวด้วยนะ มันเกี่ยวกับแมวอ่ะวิญญาณแมวที่ตายไปอ่ะ เหมือนมีอสุรกายกับแมวก็นั้นอ่ะ ที่เขามาสิงตัวเราอยู่อ่ะ เคยเลี้ยงแมวไหม ไม่ชอบแมวไหม มีอะไรเกี่ยวกับแมวไหม เล่าพี่ฟัง ไม่เป็นไร มันจะได้แก้ไขได้ถูกไงเล่า
คืออย่าง ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมา
เออ
ที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่สองสามตัว
เออ
เวลาแมวที่บ้านแถวบ้านเป็นอิสลาม
เออ
แมวก็จะเยอะ
เออ
แล้วแมวก็ชอบเข้าบ้าน
เข้าใจ
หมาก็เลยกัดแมว พอหมากัดแมวทีนี้
หมาเราไปกัดแมวเข้าใจไหม
อยู่ในบ้านเรา พอกัดปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องเอาไปฝัง
อ๋อมีหน้าล่ะแมวเขาถึงมาสิงเรา
ทุกตัวคือ หมาก็คือแมวนี่จะหมา
คือพี่เข้าใจว่า เราเลี้ยงหมาแต่เราไม่ได้ไปเอาหมาไปฆ่าแมวจริงหรือเปล่าแต่ว่าแมวมันมาหมามันก็กินแมว
ครับ ไม่ไม่ครับแมว ใช่ หมากัดแมว
เป็นวัฏจักรถูกต้องไหม
หมากัดแมว
ไอเราก็สงสารก็เอาแมวไปฝัง
ใช่ ไปฝังใช่ครับ
ทีนี้แมวมันก็ไม่รู้จะขอบุญใครไง
อืม
มันก็มาสิงเราเพื่อ
อืม
พบวิญญาณแมวเขาต้องรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาคนที่ปลดปล่อยวิญญาณเขาได้
ครับ
เข้าใจไหมเหมือนเราก็ถึงมาตรงจุดนี้ไง พี่ก็ถึงบอกเอ๊ะมันเจ็บ ที่แมวเขาทำเจ็บ แล้วก็อะไรอ่ะอสุรกาย มันเกิดจาก ดวงวิญญาณของ อสุรกาย แต่แมวนี่ น้องบอกหนูก็ไม่ได้ค่อยได้ทำนะอสุรกายเขาทำมากกว่าเขาเจ้ากรรมเก่าหนูแค่มาสิงอยู่เฉยๆไง เขารอเกิดอันนี้เข้าใจความหมายไหม
ครับ
เพราะนั้นคนที่เล่นเราส่วนใหญ่เป็นอสุรกายเจ้ากรรมเก่าเรา ก็ง่ายก็เราก็อุทิศให้อสุรกายกับแมวไง เข้าใจไหม อันนี้เขาขอกี่บาทเนี่ย200หรือ300จำไม่ได้แล้ว
บอกไว้เปล่าเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์บอกให้ยัง
ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
ก็อยู่ดีๆผมจะพูดเรื่องแมวได้ไงล่ะ ทุกคนเกี่ยวข้องกับแมวไหมล่ะมีน้องคนเดียวเนี่ยน้องเขาก็พูดเองไง
แต่เขาไปฝังจริงเขาเป็นใจบุญ
นั่นแหละแมวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ
มันไปสิงหมามันสิงคน
เขาก็ต้องการสิงเราเพื่อ แต่เขาไม่ได้ทำร้ายเรา
ให้เรารู้ไงและให้เราเป็น
มาขอส่วนบุญ
เขาแค่มา
ขอส่วนบุญ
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 อืม
อาศัยบุญใช่ใช่แล้วก็คนที่ทำเราคืออสุรกายเจ้ากรรมเก่าเราที่ทำเราให้ปวดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายไหม แต่ผมต้องดูต้นเหตุก่อน <laughs> มันเกิดจากอะไรมันถึงใครทำให้ปวดไงก็อสุรกาย แต่ส่วนแมวเราก็อุทิศให้เขาไปเข้าใจปะ เขาขออย่างเขา เอาให้มันดีเลยนะ600 บาทเอง
แมว
วัดไหนก็ได้อุทิศให้กับอสุรกายและแมวทั้งหมด
เนี่ย
ให้โมทนาบุญไปเลยไปเกิดในภพและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเลยด้วยดิใช่ไหมเราไหนๆ
แมวมันชอบมาอยู่ มันชอบโยนหมาทิ้ง ก็ใจเอาเมีย
เราทำบุญแล้วอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแล้วก็พรหมเทวดาประจำตัวเรา
ครับ
ให้โมทนาด้วยพรหมเทวดาประจำตัวเราจะได้คุ้มครองเราไง ดีไหม หลวงตามหาบัวท่านบอกคนเรามีเทวดาประจำตัว ให้ทำบุญให้เทวดาประจำตัวบ่อยๆชีวิตจะดีขึ้นทีนี้องค์ปฐมบอกว่า พูดไปเลย พรหมเทวดาประจำตัว ได้พรหมเพิ่มมาอีกไงดีไหม
แถม
ดีไหมแถมไปเลยไงดีไหม เพราะคนเราอะทำบุญไม่ได้คิดถึงพรหมเทวดาประจำตัวหรอก เราจะอุทิศเพิ่มอีกก็ได้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขาเกินไป มันใคร ที่เราเกี่ยวข้องอ่ะจะมีเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ทุกบ้านเลยหรือที่ทำงาน ในรถด้วยก็มีให้เขาโมทนาด้วยดีไหม หรือในพระเครื่องวัตถุมงคลเราก็ได้ให้โมทนาบุญด้วย
ครับ
นั่นน่ะได้หมดเลย เพิ่มเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหมให้โมทนาบุญ แต่เวลาเรียก
เขาก็ถามชื่ออะไรจะบอกชื่ออะไรน้องโอ
เวลาเราถวายข้าวอ่ะเราถวายแต่เจ้าที่น่ะ ถวายข้าวถวาย เขาเรียกของสังเวยอ่ะถวายแต่เจ้าที่เจ้าที่คือพระนะเช่นพระภูมิพระพรหมอะไรอย่างเงี้ย
ผลไม้ต่างๆ ศาลเจ้าด้วย
เจ้าทางเนี่ยของคือพูดผีปีศาจไงบริวาร เข้าใจไหม ส่วนใหญ่ถ้าเราถวายข้าว พระเจ้าทางเนี่ย เราอุทิศบุญกุศลให้เขาดีกว่า เข้าใจไหม เจ้าทางไม่ต้องไปถวาย อุทิศบุญไง ทำบุญแล้วก็ให้เจ้าที่เจ้าทางโมทนา แต่ว่าถ้าเราจะตัด อาหารนะเราตัดให้นอกบ้านเงี้ยได้ เข้าใจไหมให้เจ้าทางเจ้าทางก็เหมือน พูดผีปีศาจสัมภเวสีนั่นแหละ เข้าใจปะ แต่ถ้าเรา ส่วนใหญ่ในบ้านเราก็ถวายเจ้าที่ไง เช่น หัวหมูปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่เข้าใจปะ ต้องเข้าใจว่าเจ้าที่คืออะไรเจ้าทางคืออะไรเจ้าที่คือพระเจ้าทางคือผี เข้าใจปะ แต่บ้านที่ไม่ได้ตั้งศาลส่วนใหญ่เจ้าทางเขาจะมาอยู่ เจ้าที่ลงเจ้าที่ไม่มีศาลไงเขาก็คุ้มครองไม่ได้จริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันก็คนละเรื่องแล้วมันเรื่องฮวงจุ้ยอันนี้พี่ก็พูดอันนี้เป็นความรู้เฉย
อืมช่วย
ครับ
แล้วเราจะทำบุญวันไหนอ่ะ
เนี่ยกลับไปก็ทำเลยครับ
พรุ่งนี้
อันนี้กี่บาทเองเนี่ย
600ครับ
พี่ก็เบอร์แล้ว
วัน
เอ้า
แบตเตอรี่หมด
แบตหมดแล้วเอาลงหัวหน่อย เอานี่ให้พ่อชูชกอุทิศเจ้ากรรมให้ไปด้วยเนี่ย นี่เขาบอกนี่เจ้ากรรมเขาบอกพ่อสุรแป๊ะบอกพรมหลังให้สัก2 ทีนะแล้วก็เอา ไม้สาลิกา เคาะให้อีกสักที อ้าวลองเดินดูที่เบาไหม เนี่ยบางทีเจ้ากรรมเขาก็ช่วยมาบอกเองเลย ใช่ไหม
นวด
ว่าอยากจะได้บุญอะไรมันก็จะได้ไวไง ถามพระด้วยถามเจ้ากรรมด้วย
โอ้โห
จะได้โล่งไหมลูก
ร่วมครับ
น้ำมันไปนวด
0 ถึง 100มันดีกี่เปอร์เซ็นต์
50
เอาดีแล้ว
50
โชคดีนะลูกนะทำบุญนะลูก
ครับ ได้ครับ
ผมหัวทีเนี่ย นี่หลวงพ่อปานพูดเลย
อื
ท่านบอกมันเป็นลูกหลวงพ่อโสธรนะ
ม อืม
อุ้ย
ให้ไปฝากตัวเป็นลูกหลวงพ่อโสธรซะ
อืม
รู้จักไหม
ครับ
แล้ว
ไหว้ทุกอาทิตย์ครับ
อืม
พี่เกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรไหม
แปดริ้วมาโอ้โห
ไม่เดี๋ยวฟังก่อน
ครับ
แม่เคยนึกถึงหลวงพ่อโสธรไหม
โอ้โห
ที่บ้าน นับถืออยู่ก็มี
ตลอดเลย
นี่เขาคนที่ไหนเนี่ย
ที่สองหาง
อยู่คนที่ไหน
อันนี้คน
สองหาง
แล้วเขาเป็นลูกใครอ่ะ
น้องอยาก แม่เขาไม่ได้มา
แฟนน้อง
ฮะ
แฟนน้องคนเล็ก
แม่เขาไม่มาเป็นน้องเขย
หนูเป็นลูกใคร
อื
พ่อแม่เป็นคนที่ไหน
ม แม่แม่เป็นคนที่ไหน
หนูเป็นเขยใช่ไหม
เป็น
ใช่ครับ
ใช่
ลูกเขย
เป็นเขยของครอบครัวที่เขานับถือหลวงพ่อโสธรใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่พูดถูกไหม
ครับ
มิหน้าล่ะหลวงพ่อปานให้ไปเราอะไปเข้า
อืม
เขาเรียกเข้าไป เป็นลูกหลวงพ่อโสธรซะด้วย
ครับ
อืม
เราก็ต้องไปวันพฤหัส
ครับ
อืม
ที่ไม่ใช่วันพระวันพระเขาไปฟังธรรมที่ พระพุทธเจ้ามาโปรดพระโพธิสัตว์มาโปรดที่ดาวดึงส์ไงล่ะ
อ๋อต้องขึ้น อ๋อ
เขาไม่อยู่เขาไม่ว่าง
ไม่ว่างพระหัสไม่ว่าง
ไม่วันพระเขาก็ไม่ว่าง
พระไม่ว่างอืม
แล้วก็ไปวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันพระที่เป็นวันพฤหัส
ครับ
ก่อนเที่ยง
ครับ
อืม
ถ้าจะให้ดีนะซื้อหัวหมูต้มไปสัก2 หัว
อืม
ไปถวายหลวงพ่อโสธร
ครับ
ที่วัดเลย
น้ำแดงสักขวดหนึ่งจบเลยเงินไม่ต้อง ลูกขอ กราบเป็นลูกหลวงพ่อโสธรให้หลวงพ่อโสธรคุ้มครองด้วย
ครับ
แล้วหลวงพ่อโสธรนี่ดีอย่างหรือเปล่า
อ่ะ
หลวงพ่อฤาษีนิดาบอก เทวดา เหมือนพรหมเทวดาที่ประจำองค์หลวงพ่อโสธรน่ะศักดิ์สิทธิ์ เงินเข้าตลอดเลยเห็นไหม เห็นไหมคนเข้ามาถวาย ใช่ไหม อย่าลืมไปนะ
ครับ
โทษมา